สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือน 6 เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ กลับมาอีกครั้งกับเกม Agar.Io นะครับผมก็หายไปนานเลยอ่ะ โอ้โห โคตรนานอ่ะ แบบนานสุดๆ เกมนี้คือแบบตั้งแต่ช่วง เปิดช่องใหม่ๆเลยจริงๆก็ YouTube มันก็ทำมานานแล้วแหละ แต่ไม่ได้สมัครช่องไง โอเค ซึ่ง ช่วงสมัครตอนนั้นเหมือนจะมีคนยุให้ทำก็เลยทำผม ก็เลยทำ นั่นแหละ โอเค วันนี้ผมก็กลับมาฟื้น มาระลึก มา ระลื้น นึกถึง เรื่องราวเก่าๆครับ ในสมัย นั่นแหละช่วงทำช่องใหม่ๆอ่ะ เล่นยังไงเนี่ย โอเคครับ รู้สึกว่าเกมก็ น่าเล่นขึ้น มีคนเล่นไหมเนี่ย ก็มีคนเล่นอยู่นะ ก็มีคนเล่นอยู่ โอ้ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีโหมดใหม่ด้วย โหมดอะไรนะ Battle Royale อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูครับผม นี่ก็ comeback ครับผม กลับมาอีกครั้ง กับ Dely Gamer โอเค มาดูกันว่าจะเล่นเป็นหรือเปล่าครับ กินกินกิน กินไม่ได้ช่างมันก่อน โอ้ย รู้สึกเหมือนจะปิงแล้วนะ คุมยากๆ รู้สึกเกมมัน smooth ขึ้นครับผม ภาพสวยขึ้น อะไรขึ้นเยอะเลย อุ้ยเกือบแตก พวกใหญ่ๆแบบนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย พยายามจะไปกินเขาเนาะ เล่นสัก2รอบครับผม ไอ้โหมดเนี่ย เดี๋ยวลองไปเล่น Battle Royale ดูว่าสนุกหรือเปล่า โอเค โดนลูกหลงเฉยเลย โอเค อะไรเนี่ย พอดีผมไปดูคลิปเก่าไง ก็รู้สึกคิดถึงเกมนี้ก็เลยโหลดกลับมาเล่นนะครับ มา เฮ้ย เจอตุ่ม ป้าบ 60เว้ย อันนี้คือแยกล่าง โอเค ได้อยู่ครับ โอ้ยเต็มหน้าเลย อุ้ยเต็มหน้าเลยอุ้ยได้ของโปรด โอเค ทางตันหรือเปล่าเนี่ย ตันจริงๆด้วย เอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย มันห้าวมันห้าว เอ้าแตกหมดเลยครับผม พวกนี้ไม่เล่นกันเป็นทีม ทีมมันเยอะ ปาบปาบ ปาบระวังหลัง ปาบ เหมือนจะพุ่งมาระวัง ด้านล่างไม่น่ามีคนนะผม Come back คะแนน100 กว่าแล้ว อันนี้มันจะเล่นมุมกับเราเว้ย ตันยังเนี่ย ตันแล้วจริงๆด้วย ทำไมแมปมันดูเล็กๆยังไงไม่รู้หรือว่ามัน เป็นแบบนี้อยู่แล้วอันนี้อะไรเนี่ย กินได้ครับ แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยกินได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้กินได้ครับผม อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แตกกันแหละสวย โอ้ย กินครับผม ไล่กินให้หมด ต้องเก็บแต้ม โอ้ยกระตุก ต้องแทรกครับแทรก อุ้ยมีคนเยอะ ระวังระวัง ไอ้พวกนี้ไม่ปลอดภัยครับผม เราต้องล้มล่างก่อน เพราะว่าถ้าผมตายตอนนี้คือผมเลิกเล่นเลยไง ก็เลยต้องระวัง งั้นก็ไม่รอด บอกตรง อุ้ยกดผิด <laughs> กดผิดโอ้ย โอเค เรามาลอง Battle Royale กันนะครับ มันเป็นโหมดยังไง โฆษณามาอีก ไม่ตัดละกัน โอเค Battle Royale ทำไมกว่าจะเข้าได้มันนานยังไงวะ Waiting Player ครับผม โอเค Player 10 คนกินกันจนเหลือคนสุดท้ายเหรอ อ๋อ เข้าใจละ โอเค เราก็รอไปครับ 13 คนละ ทั้งหมดกี่คนเนี่ย Stay inside the safe area and survive as long as you can แล้วก็บอกให้อยู่ข้างในที่โซนปลอดภัย แล้วก็เอาชีวิตรอดให้นานที่สุดที่คุณทำได้ Survive อันนี้น่าสนุกครับผม แต่มันดูเบรกยากจังเลยวะ โอ้โห เบรกยาก เบรกยาก ไปครับ Survival เรื่อง Survival นี่ขอบอกเลยว่า อยู่รอดแน่ครับ อ๋อ วงจะบีบด้วย มีวงบีบด้วยเว้ย ว่าทำไมมันกินยากจังเลยวะ โอเค ไม่คิดเลยว่ายังมีคนเล่นอยู่เกมเนี้ย เล่นเยอะด้วย โอเค 50 แล้ว ต้องช่วยๆกันกินครับผม โอ้โห เลาะ เอา เข้าไปหมดเลย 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 ได้อยู่ครับ ทำไมมันรู้สึกเหมือนมีคนใหญ่กว่าเราเยอะเลยวะ ไปกินใครมาเนี่ย เหลือ8 คนละ เฮ้ย อันนี้น่าสนุกว่ะ น่าจะเล่นต่อไปเรื่อยๆโซนปลอดภัยครับ ต้องเข้าโซนปลอดภัย มันก็ไม่ต่างอะไรกันกับที่เราพ่นออกไปหรอก เพื่ออะไรยังไม่รู้เลย เฮ้ย วงบีบเลยเว้ยวงแดงด้วย ถ้าเราอยู่ข้างนอกจะเป็นยังไงลองดูไหม โอ้โหแตกโอ้ยแตก ไม่เอานะแตกอันนี้ไม่เอานะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวตายครับผมโอ้โหตัวขนาดนี้ รอดยากอันนี้รอดยาก เจ็บนี้น่าจะรอดยาก เจ็บนี้น่าจะรอดยาก รู้สึกมันจะเป็นทีมเดียวกันด้วยนะ ดูท่าทาง ดูท่าทางน่าจะทีมเดียวกันด้วย ดูท่าทางน่าจะทีมเดียวกันด้วย เอาไงอะเอาไงอะเอาไงอะ เอาไงอะ เอาไงอะเอาไงอะ เอาไงอะ โอเค ทำไมมันตัวใหญ่กันไปยังเลยวะ โอ้ย come back come back come back ตัวแค่นี้เองเอาแตกอีก เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย งงเลยอะ ถ้ามันจะมากินเราเราก็ต้องล่อมัน ให้ไปอยู่ด้านบน เอา หมดครับผมหมดกันพอดีแบบนี้ ต้อง survive survive ตัวเล็กมันจะรอดยังไงไม่อยากรู้ แล้ววงโคตรไวเลย ถ้าเล็กหมดมันจะเป็นยังไงวะ อุ้ยยังได้อยู่ อุ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่อุ้ยเกือบหล่น ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่ต้องขอขอบแป๊บ อ้าว เกิดอะไรขึ้น มันก็ปิงปิงหน่อยๆเนาะ ลองอีกสักรอบครับ โอ้ยเสียงพวกนี้น่ารำคาญ Waiting for player ครับรอไป4คนเอง มันก็ดูปิงปิงอะเนาะ ขอบวงอะ ขอบบนซ้ายครับ ขอบแมปด้วยแหละ 8 คนแล้ว 10 9ทำไมเหลือ9เนี่ย12มันตันกี่คนวะเซิร์ฟเนี่ย13ละ12อีก เราต้องเน้นกินอาหารสักประมาณ10 วิ แล้วก็เริ่มกินคนนะผมกินคนอื่นอ่ะกิน player คนอื่นอ่ะ อะไรเอ้ยโอ้แบตหมดซวยแล้ว แบตหมดเร็วด้วยตอนนี้19ครับรอดู อีกไม่นานมันจะ10แล้วมันก็จะ1 19อยู่หมดโคตรไวเลยเมื่อกี้ยัง50อยู่เลย อะไรของเขาวะ โทรศัพท์เริ่มรวนแล้วผม ใช้มาตั้งแต่นู่นอะ ประมาณ4 ปีที่แล้วมั้ง18แล้วครับ หมดก็คือหมดแล้วผม อดแชมป์แล้วแหละ ชาร์จแบตกัน ชาร์จทันปะวะ เสียบเข้าไป เสียบที่ชาร์จ โอเค ได้อยู่ครับ เฮ้ยเจอคนเจอคน กินมันอ้าว ทำไมตัวใหญ่อย่างนั้นวะ ตัวอย่างใหญ่เลยอะแต่ละคนโอ้โห ตัวผมนิดเดียวเอง ไปเอาอะไรมาจากไหนวะเนี่ย ซ่อนเนียนไหม ชื่อไม่เนียนอะ เอ้าเอามาทำไมเนี่ย ไม่เอาอ่ะเอาไปอ่ะ เอา ไม่สนใจอีก เราแบตจะหมดแล้วครับผมเราต้องเสียสละ ต่อยอดให้อีกคนหนึ่งไป คนไหนเอ่ย แบตเราจะหมดละ เอา <laughs> ไปละ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่ part หน้าครับ อันนี้ไม่เล่นสนุกสนุกละ โอเค ไอรัชนี่น่าจะเป็นยังไงวะ ไม่เข้าใจวะ คลิกเข้าไปต้องเข้าเลยนะเฮ้ย ไม่ใช่ว่าโฆษณาอีก ถ้าโฆษณาปิดเลย ไม่ใช่ อันเป็น อะไรอ๋อ รอปะ รอ player ครับ นี่ไง อ๋อ ต้องอยู่ให้ได้ครับ 5 นาที อยู่ให้ได้ 5 นาทีครับผม ประมาณนั้นนะ โอ้ย เริ่มเบลอละ พูดอะไรวะเนี่ย นี่ไง ต้องอยู่ให้ได้ 5 นาที ไม่งั้นก็ ไม่รู้สิ ต้องรอดู เอ้า แต่เราก็ตายแล้วนี่หว่า ตายแล้วก็เกิดใหม่มันก็ยังเหมือนเดิม เวลาเดิมเลย ไม่เข้าใจว่ะ อาจจะแบบเก็บแต้มก็ได้ครับ เก็บคะแนน score point อยู่ให้นานแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆหรือมั้ง อันนี้เข้าไปมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไหม Checkpoint อะ checkpoint เราจะอยู่ให้ได้ครับผม 5 นาทีไป แล้วก็ปิดคลิปอย่างสวยงาม เอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นนะ ทำไมเป็นแบบนั้นนะ โอ้โห กระตุก กระตุกจัดเลย กระตุกจัดเลย อุ๊ย ยังรอดว่ะ มันเป็นไงวะเนี่ย ต้องวับหลบไป <laughs> ไม่รอด โอเค อีก 3 นาทีครับ ซ่อนได้ นี่ซ่อนได้ กิน กิน อ้าว กิน โอ้ย สวยละ กดไม่ทัน จริงๆก็กดทันแหละ แต่กดไม่โดน จริงๆไม่ก็ควรทันแหละแต่กดไม่โดนเลยเมื่อกี้ เพราะตอนนี้มือผมไม่ได้กดแบบปกตินะ กดแบบ เพราะว่าถ้า จับโทรศัพท์แบบดีๆมันจะแบบ ไม่ได้ยินเสียงอะเสียงมันจะลมเข้าอะ ก็เลยจับแบบไม่ให้ลมเข้า อยู่ให้รอดครับผมใช่ไหม ไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอกเฮ้ยอย่าเพิ่ง รู้สึกเหมือนมันจะมีแผนชั่วครับพวกด้านล่าง ได้อยู่ครับไม่มีใครรู้ หาต่อ แถวนี้ของเราถิ่นเรา ถิ่นเราแถวนี้ ถิ่นเราแถวนี้ถิ่นเรา เราต้องระวังหน่อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ได้ละ เฮ้ยอันนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ยแตก มันหิวกันจริงๆเลยคนพวกนี้เนี่ย อย่าให้เล่นเป็นนะเฮ้ย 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 งั้น อีก1 นาทีรอไป โอ้กระตุกกระตุก โอ้กระตุกกระตุก กระตุกกระตุก โอเค เก็บสกอร์ไว้ครับผมประมาณนี้แหละน่าจะดี27รอไปครับ ใกล้หมดละ10 9 8อ้าว แตกเลย ครบครับผม หมดแล้วไงต่อ ที่9เลย comeback โอเคก็เล่นไม่ค่อยได้เล่นแล้วเล่นไม่เป็นแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปละ สนุกดี เฮ้ย เชี่ยกูรอนานแล้วทำไมคลิปมันยังไม่เข้าให้กูดู